สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับครูน้ำมนต์นะคะวันนี้ครูน้ำมนต์มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำนะคะ วันนี้ครูน้ำมนต์จะพาเด็กๆนะคะต่อเติม รูป จากวงกลมนะคะต่อเติมรูปจากวงกลมทำยังไงนะคะแล้วก็ จะทำให้เป็นรูปสัตว์อะไรได้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูอุปกรณ์ก่อนนะคะอุปกรณ์ของเราก็จะมี นะคะ กระดาษนะคะกระดาษ A4 สี แล้วก็ ดินสอ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ หา ฝา นะคะ ฝาที่เป็นลักษณะวงกลมหรือไม่ก็เหรียญก็ได้นะคะที่เป็นลักษณะวงกลมนะคะ ทีนี้ เราจะไปต่อเติมรูปวงกลมกันเลยนะคะพร้อมหรือยังคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ